Sitä ei selviä ihminen
สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยาย มาอย่างมื้อเนี่ย มากินลาบ มีโชคมีลาภได้มื้อนี้ มาหาน้องสาว น้องสาวก็เลย ลาบเนื้อสู่กินเบิ่งเด้พี่น้องจ้า ผักกะตามกะย่าง จุจุจุตาบ ผู้ใดบ่กินกะ <coughs> เปิดไว้ถิ่มไว้ซื่อๆก็ได้ <laughs> เปิดถิ่มไว้ให้ข่อยก็ได้ โอ้หลายใหญ่ห้างมาบ้านเพิ่นเสียงดังบ่ได้ กินข้าวเนาะ อันแรกเนาะ
Ja Toppisaunaa.
บ่เคยกินคือกันเด้พี่น้อง แบบว่าจุจุกินกับข้าวเนาะเห็นเขาเจ้ากินเนาะ
Toppisaunaa niin helvetisti.
สิลองเฮ็ดคือเขาเจ้าเบิ่งเนาะ นี่เนาะจ้ะเนาะ
Kivat kiukuttamatsa naamat
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
näköistä.
บ่ลองบ่ฮู้
Ai meidän presidentti.
มันต้องลองทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
Niin. Saatana.
Se on kans kyllä saatana oikein kiero. Tosi kiero niin
Oo.
อืม
Kaksi pilloa
หวานจ้วยจ้ว ยลงพี่น้องเอ้ยอยากแม่นข่อยไปบ้านเก่าก่อนข่อยบ่กิน
oli se hokki.
แต่ว่ามันบ่ได้รสชาติข้าวเหนียวเด้
Minäkin ajattelin,
มันก็ยังเป็นรสอันนี้อยู่เนาะ บ่กินกับข้าวเหนียวดอก ลองเบิ่งซื่อกินกับอันนี้ แต่ว่าบักพริกบ่เผ็ดปานใดมื้อนี้เนาะ
Ei se homosta ole
ครับ
laillistaa, että se
จังว่า
sillä presidentin nimi se.
Vähän joo.
คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ
Sä ois päässyt presidentiksi, jos ei saatana ollut sitä homoa.
ผักกะเดา ผักกะเดาแล้วก็หมากลิ้นฟ้าเนาะ
Sä oot varmasti.
แซ่บๆพี่น้องคำใหญ่ๆ ครับ
Ja sitten saatana Antton
ฟรีหรอกฟรีบ้านเพิ่นดอก แล้วก็หอมคือบ้านเฮาอยู่
Helvetti.
Juoksee saatana mulluja sitten siellä. Joo.
มาผักกะเดาบ้านเฮาเนาะหมากลิ้นฟ้าผักเม็กเนาะ
Saatana
บ่เว้าบ่ได้ดีกว่า
homo.
กินข้าวบ่เว้าแม่นยายเบญจมา มื้อนี้มีโชคมีลาภอยู่ เขาก็ลาบเมื่อละ หอมอยู่
Neljäköhän tuo kolmannen kerran. Ei kun neljä. Kolme kertaa se yrittää.
อันนี้เบญจมาอยู่บ้านฤดูร้อนเบญจมากิน
Vuodelle.
ตอนน้องสาวแทบทุกมื้อแหละแต่บ่ลงคลิปจักเที่ย
Niin.
มันมีพาผู้เราไปยาม ยามบ้านฤดูร้อนไป
Melkein suoranaisena niiden muodossaan niiden ajattelua, että niillä ei ollut semmoista todellista kuvaa koko yhteiskunnasta.
กินข้าวเองกัน เนาะเอาไป ก้อยแต่เนื้อเนาะจะ มากินแบบเอาแต่เนื้อนะมาก้อยพี่น้องบ่ใส่เลือดบ่ได้ใส่เครื่องในเลยก็เจ้าเอิ้นก้อยบ่เพิ่นจะแม่เจ้าเอิ้นก้อยแล้วเนาะ
Niin kuin se
ก้อยเหนียว
sateenkaariliike,
สิเป็นก้อยละ
ก้อยเหนียว
ฮู้จักแค่ได้ว่าอันใดคือซกเล็กอันใดคือก้อย ลาบกับก้อยอันเดียวกันบ่
sehän pitäisi yksinkertaisesti niin kuin tämä
กินเป็นเพื่อบ่ฮู้จัก
perussuomalaisten Tavio, kun se oli se suku, niin joka
ถ้าหน่อยจนใหญ่กินมากคุณก็มีแต่ว่าลาบเนื้อลาบเนื้อเนาะ
keskeinen sopimus, jälleenrakennussopimukset.
Niin.
Siellä oli nämä, olisi pitänyt siis edustaa sitä sateenkaarihommaa ja näin.
Niin.
Niin se pitäisi olla yhteiskunnassa niin, että mitään tämmöistä ryhmittymää niin ei missään sivumuotokaan.
หัวแรกดินมัน ใบมันก็กินได้เลยพี่น้อง
Vaan itse kukin saa olla sitä, mitä haluaa.
Joo.
มันจะมาปลูกหน้าร้อนเนาะใส่กองโฟมพอได้กิน
Kieltää, että
กินใบมันพุ่นละลาย
sateenkaarilipun alla ei sitten marssia ja osoittaa mieltä. Pitäisi lailla kieltää saatana homma.
Joo.
Itse kukin siellä omassa pirstassa
แต่ข่อยเพิ่นบ่ออกกล้อง
Mm.
niin lähteä villittelemään ihmisiä.
ไปให้เป็นนางเอกจ้องได้กับบ่เป็นให้
Ja siitä muokkautui se ihminen
ผู้ใดสิรับสมัครมาได้ก่อนนะ
nuoresta sitten ne älyä sitä yhteiskunnan perusrakennetta ei
มาเป็นนางเอกจ้องให้นะ
saanut käsitystä
Joo.
Ja sitten nämä samat yrittää tuommoista jotakin homoa panna
จ้องบริษัทอยู่
presidentiksi.
หลงป่ารีสอร์ท
Sehän vähän
หลงป่าเล็กขวัด
kaaosta
บริษัทข่อยหลงป่าเล็กขวัดเด้อ
Niin meillä on presidentti
หานางเอกจ้องกัน
Niinpä.
Sehän tukee näitä saatanan sateenkaarilippuja.
Joo.
Kyllä se
สะระแหน่พังหยัง
kunnon lähetyssaarnaajia
โหระพา
โหระพาบ้านเขาเจ้าพี่น้อง
luentoja niin Turulla ja torilla tuolla.
รสชาติมันก็
Mm.
บ่ได้แบบบ้านเฮาดอกแต่มันแก้คาไตจ้ะ
Onko se sitten niin, että kun näihin kaikkien tukiaisten avulla niin on nuo ihmiset pääsee niin helpolla, että jos olisi niin kuin Niin 50- ja 60-luku, mitä silloin oli. Nyt tänä päivänä, niin mun olisi pakko ruveta miettimään vähän tuota enemmän sen leivän päälle, että juosta lujaa niin.
Joo, nehän kun saapi niin helposti sitä rahaa.
Joo.
เฮ็ดหยังก็บ่เตรียมพร้อมดอกพี่น้อง
Kattelee tätä Thaimaata, tuota näitä meidän vaimojen kotimaata, niin
บ่บักขี้โรยหน้าเนาะ
siellä ei päivässäkään näitä aamuja paljon juoda.
มันเลยก็จังซั่นน่ะ ตายเป็นจะมา บ่เคยเตรียมพร้อมอิหยัง
Ei.
ดอก
Eikä ole työttömyyskorvausta maksaa kellekään.
Ei.
Joo. Minä vaan saarnaan sanoo,
แดดไปเลยมึง
että menkää kuokkimaan marjoja sinne pellolle.
แต่แดดหนาว
Joo.
ได้กินเนื้อย่างเนาะแดด
Syödään rikkaruohoja.
หนาวๆเนี่ย
Joo, on pitänyt kaikki konstit kokeilla.
Joo. Se on täällä meillä pellossa kasvaa tuo, ehkä se on saviheinä nimeltään tuota. Se on helvetin korkeaksi kasvaa kesällä. Ja siitä se latvansa on sitten syötävää.
Niin.
Niin tuota, tämä minun eukko kun pyöri siellä pellolla aikana, niin
ข้อยสิกินโดนที่ได้มื้อเนี่ย
siitä vaan takaa tuota.
Joo.
Ja minä olen vaan nuorille ottanut maasta ja nakan paljan käteen.
Niin, että ruuat.
Joo.
ผู้มักก็ปล่อยไว้ซื่อแล้วจ้ะเด้อบางคนก็บ่มักเนาะ บางคนก็มักบางคนก็บ่มัก
Kunnon
บ่ว่ากัน
minä olen tälle kuokannut
เมื่อนั่งเบิ่งเป็นหมู่ข้อยก็เปิดไว้ข้อยก็ได้หรอก
en mä ole syönyt ikinä.
Joo.
Niin tuota, siinä saattoi olla se, että se ei ole ikinä syönyt.
Niin.
Joo. Minusta tuntuu, että se oli melko hyvää ennen.
On se.
พริกบ่เผ็ด
Joo. Eihän se tiedä mitään, kun sinä
บ่แซ่บน้ำจิ้มมันบ่แซ่บ มันบ่เผ็ดปานใด
pyydät ja viikot tuota ja se panet kauppapussiin se mitä on ja se nyt ostanut kaupasta niin.
มื้อตากับตัวนี้
Kyllä jänis katoaa. Joo, se pitäisi kokeilla tuota. Minä olen
ถ้ากินตับแบบว่า
tuolla
ข้อตุ่มได้หรอกพี่น้อง
kun mä sen takapiha
มันจะมากใจว่าจะมากอีหยังมากมายเนาะ
kasvaa
แต่ก็กินได้นะ
Tuonne nytkin on tuota jänikset käyty syömässä
เพราะว่าให้ไปกินโจ้แบบว่าเจ้าอ่ะ
Keska kolme.
<coughs> กินบ่ได้หรอกพี่น้อง
Meillä on niin vakio ruoka-aika tuota, niin sieltä lumelta kiskoo sitä
Joo.
karjakkaa ja syöpi tuota.
Joo.
ข่อยก็เป็นสีอิ่มๆนะบัด <laughs>
Tuota nyt tuolta lumin suolat malvilla sitä mikko se on. Eikä se paljon liiku tuota, no se on siinä yhdessä kohtaa.
Siemenkarja.
Joo.
Mutta se laittoi pää riippuu ja se syö sen. Siihen ei tarvitsisi kuin sutti heinää olla tuota, niin se tulisi syömään ja siihen vain raudat viereen, sehän kävelee syömään.
พ่อย้อนๆนี่เตะเขาโกแล้วนะ กินลาบอันนี้แหละกินฮอดไอ้กุ๊กกับโต้ง แซ่บๆนะ
Sitten kesällä tuli lehmiä hakemaan.
คำสุดท้ายแล้วบัดนี้เนาะ บัดนี้เป็นคำสุดท้ายบัดนี้พี่น้องเนาะ
Kaupan päässä kun se mies sitten se
บ่ตัดต่อ หรอก
pienempi kaveri oli
ก็ย่างรวดเดียวเลยเนาะ
sitä on eessä ja
คำสุดท้ายเลยจ้ะเด้อ
jänis lähti siitä kuoren juuresta juoksemaan vihelsi tuota ja
แพ้ของคำสุดท้าย
hän tökkäsi päälle jalalle pyssyn tuota, niin mie siihen ammuin sen tuota. Ja se kimposi sinne ylös ja se putosi sinne maahan.
ตาเป็นยังไงบ่กินโจ้หรอก
Mutta
มันสิมาจะกิน ข้างล่างอ่ะ
sitä minä ajattelin, että miten se sattui se tähtäimenkin just, että se sattui se jänis siihen.
ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะจ้ะเด้อที่เข้ามารับชมเนาะ จะมาสไตล์ข่อย ฝากกดติดตามกดไลค์เนาะ คันว่าดีก็แชร์โลดคันว่าบ่ดีก็ต้องแชร์เด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเลยจ้ะเด้อขอบคุณค่ะ